มาป.6 วางปากกาและปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง ดูที่หน้ากระดานนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารทศนิยมวิธีการก็คือ เราต้องทำอะไรให้เป็นจำนวนเต็มคะ ทำตัวหารก็คือตัวที่อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ ตัวหารของเราหลังจุดมีตัวเลขกี่ตัวคะ สองตัวแสดงว่าเราต้องเลื่อนไปกี่ตำแหน่ง สองตำแหน่งหรือว่าเอาอะไรมาคูณคะ
เอา100
เราก็จะนำ100มาคูณทั้งตัวตั้งและตัวหาร เพื่อให้ตัวหารเป็นจำนวนเต็มนะคะ 8.4 คูณ 100 หารด้วย 0.06 คูณ 100 ตรงนี้ 8.4 คูณ 100 เราก็จะเอาจุดออกใช่ไหมคะ เอาจุดออกกลายเป็น 84 จากนั้นเติมเลข0ไปกี่ตัว 2 ตัว อันนี้คือ1ตำแหน่งใช่ไหมคะ แสดงว่านับมา1ตัวแล้วใส่จุด ก็จะได้ 840 ถูกไหมคะ หารด้วย ตรงนี้เราก็เอาจุดออกก็จะเป็น 0 0 6 ก็จะเขียนแค่เลข 6 ใช่ไหมคะ แล้วก็เติม0ไป2ตัว ไปดูตัวที่นำมาคูณ 100 หลังจุดเป็นตัวเลข2ตัวใช่ไหมคะนักเรียนก็นับมา 1 2 ใส่จุด ข้อนี้ก็จะได้ 840 หารด้วย 6 ทีนี้ตั้งหารปกติจะหารสั้นหรือหารยาวก็ได้ เอาหารยาวเนาะเผื่อมีเศษ จะได้ทำง่ายๆ ตอบ 840 หารด้วย 6 พอ 6 หารช่วยคุณครูหน่อยค่ะ 6 คูณอะไรได้ใกล้เคียง 8 แต่ไม่เกิน 8 คะ 6 คูณ 1 ได้ 6 เอามาลบกันขีดเส้นใต้ 1 เส้นเหลือเท่าไหร่คะ 2 จากนั้นทำไงต่อ ชัก 4 ลงมาข้างๆเลข 2 กลายเป็น 24 6 คูณอะไรเท่ากับ 24 คะ 6 4 24 ขีดเส้นใต้ 1 เส้นเอามาลบกัน ลบกันเหลือ 0 ใช่ไหมคะ จากนั้นทำไงต่อคะป.6 ใช้สูตรลงมา 6 คูณอะไรเท่ากับ 0 คะ 6 คูณ 0 ได้ 0 เอามาลบกันเหลือ 0 ขีดเส้นใต้ 2 เส้นเพราะหมดแล้ว ไปดูตัวตั้ง ตัวตั้งของเราตรงนี้มีจุดไหมคะ ไม่มีจุด แสดงว่าคำตอบก็จะไม่มีจุดนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบ 140 เศษ 1 ข้อ ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลย